มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอปลาไม่ยอมจบนะคะ หลังลุงพลแอบเอารูปตนเองและภรรยา เปิดขอรับบริจาคค่ะ จากกรณีหมอปลานะคะ ได้เคยมีการเตือนลุงพลเรื่องของการเปิดรับบริจาค ห่วงว่าเปิดบัญชีรับเงินแล้วอาจจะเกิดปัญหาตามมาในภายหลังหรือไม่ค่ะ โดยระบุว่าเรื่องขอรับเงินบริจาคสร้างพญานาคนะคะ หมอปลาขอร้องแล้วนะคะว่าไม่ต้องขอรับบริจาคให้ทำตามกำลังทรัพย์ที่มี หมอปลาบอกว่าที่บ้านเขารักษาคนที่มาอยู่มากินหลายร้อยชีวิตฟรีหมดนะคะ เขาไม่เคยขอรับบริจาค แต่ว่าลุงไม่ฟัง บอกพวก เอฟ ซี ไว้ก่อน เรื่องนี้ถ้ามีปัญหาตามมาห้ามเอาชื่อหมอปลากับคุณน้ำฟ้า ไปยุ่งด้วยเด็ดขาดค่ะ ล่าสุดนะคะ หมอปลาเปิดเผยเรื่องของลุงพลเปิดรับบริจาค ตนเคยเตือนลุงพลมาตลอดว่าอย่าเปิดรับบริจาคมันไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดทั้งสิ้น ซึ่งเรื่องนี้เคยเตือนลุง ตั้งแต่เจอกันครั้งแรก ตั้งแต่ลงพื้นที่บ้านกกอก ลุงพลนอนอยู่ในเปล ตนถามลุงว่าเปิดรับบริจาคหรือไม่ หากินกับน้องชมพู่หรือเปล่า ลุงพลตอบว่าไม่ได้ทำค่ะ หลังจากนั้นกลางเดือนพฤศจิกายน หกสาม มีแอดมินเพจหนึ่ง ส่งภาพมาให้ดูมีรูปทั้งคุณน้ำฟ้าภรรยาของตนเอง แล้วก็พี่อุปริยะรวมถึงตนเองที่เปิดรับบริจาคเป็นชื่อของลุงพล ยอมรับว่าพอเห็นแล้วตกใจนะคะ แต่คิดว่าลุงคงไม่ทำแบบนี้แน่นอน เพราะเคยเตือนลุงพลไปแล้วว่าอย่าทำแบบนี้ หลังจากนั้นตนได้โทรเช็คกับลุงพลกับป้าแตนจนได้รับคำตอบว่าลุงพลเปิดรับบริจาคจริง ส่วนรูปที่เอาไปใช้ลุงพลไม่ได้ขออนุญาต ถ้าลุงพลมาขออนุญาตตนจะไม่ให้เด็ดขาด เพราะส่วนตัวเกลียดของเรื่องการเปิดบัญชีรับบริจาคมากที่สุด ทั้งนี้หมอปลากล่าวอีกว่าลุงพลรับปากว่าจะปิดบัญชี แต่พอถึงช่วงเย็นป้าแตนอ้างว่าธนาคารปิดไปก่อน และจะติดเสาร์อาทิตย์ นาทีนั้นตนก็คิดว่าธนาคารสาขาในห้างสรรพสินค้า ก็เปิดวันเสาร์อาทิตย์ แต่ไม่ได้พูดอะไร จนล่วงเลยมาถึงวันจันทร์ลุงพลจึงมาปิดบัญชี และพบว่ามีผู้บริจาคแล้วก็โอนเข้าบัญชีของลุงพลมากถึง แปดแสนแปดหมื่น บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ